สวัสดีค่ะ หนูชื่อคนน่ารักนะคะ อุ้ย ไม่ใช่ สวัสดีค่ะ สุวพัฒน์มังกรรัตนากุล ชื่อนโมค่ะ หนูเกิดวันที่ 1 กันยาค่ะ 2550 น้ำหนักก็ 45 ค่ะ ส่วนสูง 158 ค่ะ อยู่ชั้นม.1 ค่ะ นิสัยหนูนะคะ ก็จะเป็นคนแบบ ขำง่ายนิดนึงค่ะ ฉายาหนูคือ เลมอน สีม่วงค่ะ สีที่ไม่ชอบ ทุกสียกเว้นสีม่วงค่ะ ความสามารถพิเศษ ร้องเพลง รำไทย เต้น เดินแบบ acting เล่นกีตาร์ได้นิดนึง ตอนนี้ก็กำลังฝึกเล่นสเก็ตบอร์ดอยู่ค่ะ ศิลปินที่ชอบเยอะอ่ะ ก็หลักๆก็ แบ็คพิงค์ค่ะ เพลงที่ชอบสองใจค่ะ ชอบสองใจเวอร์ชั่น Khaimoog แต่งตัวคือแล้วแต่อารมณ์เลยบางวันถ้าแบบอารมณ์ดีหน่อยก็จะแบบสายหวาน แต่ถ้าบางวันแบบ ก็แต่งเปรี้ยวๆอะค่ะ ใจค่ะ เครื่องสำอางชิ้นโปรด แป้งค่ะ อินกับการฟังเพลงดูหนังอะไรเงี้ยค่ะ ชอบกินส้ม ส้มสีส้มอะค่ะ ที่มันเป็นส้ม เป็นผลและเอามาตำในครกเอ้ยไม่ใช่ ส้มตำค่ะ ไม่ชอบกินผักสลัดค่ะ งานอดิเรกนะคะ ก็ว่างๆค่ะ ก็ชอบเต้นหน้ากระจกนะคะ แล้วก็ชอบ ฝึกรำฝึกร้องเพลง ฟังเพลงอะไรประมาณนี้ค่ะ อยากได้สร้อยแบบหัวใจค่ะ accessory อะค่ะ คือแบบชอบมากเลยค่ะ แบบสร้อยแหวนเงินทอง นาฬิกาโทรศัพท์หนูชอบ <laughs> โอเคค่ะ ถามว่าทำไมหนูถึงน่ารักคะ ขอบคุณค่ะ